สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับ นำเชียร์พารวยเช่นเคยครับพี่น้องเนาะครับ คลิปนี้ครับผมก็มาตามกันต่อเด้อครับผมพี่น้องที่หลายท่านก็รอคอย เลขของ พ่อไพบูลย์เช่นเคยครับพี่น้องเนาะ เมื่อว่างหันเพิ่นก็ให้เขาสองตัวบนเด้อครับผมแต่ว่าเป็นตัวกลับครับพี่น้องเนาะ เพิ่นให้89ครับผมตัวเน้นพร้อมเด้อครับพี่น้องเน้น89กับ84เลขออก98ครับผมครับเลขออก98สมัวเกือบแตก3ตัวครับพี่น้องเนาะ ครับเพิ่นให้หลักร้อย ก็มี4อยู่ครับผมแต่ว่าเพิ่นเน้นที่2กับ6ครับผมเพิ่นให้289ครับถ้าเพิ่นให้489ก็จะเต็มเต็มเลยครับพี่น้องเนาะ เลขพ่อไพบูลย์ครับผมอาจจะได้ตัวกลับแต่ว่าก็ถือว่า น่าสนใจเด้อครับผม เพราะว่าเลข2ตัวเพิ่นว่างให้6คู่เข้าครับพี่น้องเนาะครับผม นี่แหละครับพี่น้องที่เด็ดพ่อไพบูลย์ครับผมตามกันต่อครับพี่น้องเนาะตำลาว ตรงกับรัฐบาลไทยวันที่16ธันวาคม67ครับผมครับเบิ่งเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเด้อครับผมคลิปนี้พ่อไพบูลย์ครับผม เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพ่อ เก่ามาเชียร์กับขอบพระคุณพ่อไพบูลย์เด้อครับผมเช่นเคยครับพี่น้องเนาะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังตำลาวกับพ่อกันเลยครับ พ่อครับ นำเชียร์พารวยสวัสดีพ่อไพบูลย์ครับผม
ครับสวัสดีครับนำเชียร์พารวยครับผม
เอาต้องขออภัยเด้อพ่อให้ถ่าโดนครับผม
บ่เป็นหยังครับบ่มีปัญหาบ่ได้ไปไสแล้วมื้อนี้สิไปอัน
อัน
ส่งเลขตำเล่าแล้วก็สิไปอันขนเกี้ยงนั่นเด้
ขนเฟี้ยงดิพ่อ
ให้เขาอัดเป็นก้อนๆไว้ไปขนมาไว้นะ
เลี้ยงง่วนมาพ่อ
แม่นครับงัว10 กว่าโตครับ
ครับผม เป็นได้พออากาศหนาววะ
<laughs> ล่มครับล่มเนี่ย
<laughs> ลงน้ำได้วะล่ะพ่อ ก็ยังลงน้ำเย็นบ่พ่อ
คือเก่าครับ
โอ้ยเก่งเนาะพ่อโอ้สุดยอดเลย ครับคือว่าเนาะพ่อเนาะเคยเฮ็ดมากก็ สู้ได้คือเก่า
แม่นครับ
ถ้าเฮ็ดถ้ามันขาดตรงนี้ไปก็ผู้ถากินก็ยังมีอีกอยู่ครับ แม่น
แม่นครับผมมาถามสู่เก่าแล้วครับลงมาเอาสู่เก่าแล้วครับ
แม่น ครับ เอาพ่อโอ้งวดว่างหันเนาะพ่อเนาะ เกือบได้3ตัวต้นแล้ว
แม่นครับ
289
แล้วพ่อขอบอกกับไปซี่พอไปบุญในเด้อครับเด้อ
ครับพ่อ
คันเฮา เลขปักหลักนี่ครับคันมันหลุดหลักใดหลักหนึ่งนี่มันคือออกกลับได้อยู่
ครับ
คันสามตัวมันก็ออกโตดได้ครับคันผิดหลักหนึ่งได้นี่
แม่น
นำที่พาด้วย
ครับผม ก็เอาไว้พิจารณาเนาะพ่อเนาะ
แมนครับ ว่านี่พ่อมั่นใจที่จัด3ชุด3ชุดเด็ดๆเลยเนาะ
ครับพ่อ
แต่ว่าเลขปักหลักคือเก่าเด้อครับเด้อเอาเด่นหลักร้อยเลยครับ
ครับผม
1 2 3 6 7 8
1 2 3 6 7 8
ขีดเส้นใต้1กับ7ครับ
1 กับ 7ครับ
หลักสิบบนครับหลักสิบบนตัวเดียวกับหลักร้อยเด้อครับเด้อ1 2 3 6 7 8
อ๋อ1 2 3 6 7 8
ขีดเส้นใต้268
268ครับผม
หน่วยบนครับ0 2 4 5 7 9
0 2 4 5 7 9ครับ
นำเชียร์พารวยขีดเส้นใต้5กับ9ครับ
5 กับ 9
ครับปักหลักหน่วยครับผม
ครับ
จัดชุดครับพ่อจัดให้3ชุดเนาะ
ครับพ่อ
จาก36ชุดพ่อ ตัดให้เหลือ3ชุดนี่ละ ถ้าเป็นแมนบ่แมนวันจันทร์16โหกันนะครับเด้อ
ครับผม
มีชุดเด่นมี2 5
2 5
6 9
6 9
ชุดร่องคือ8 5ครับ
8 5ครับผมลอง
ครับจัด3ตัวสัก6ชุดเนาะพ่อเน้น3ตัวเด้อมือวันที่16นี่นะครับเด้อ
ครับผม
1 2 5
1 2 5
1 6 9
1 6 9
1 8 5
1 8 5
7 2 5
7 2 5
7 6 9
7 6 9
7 8 5
7 8 5ครับผม
ครับนำเชียร์พารวยครับก็มักทั้ง3ชุดเด้อทั้ง2 5 6 9 8 5นี่แหละครับมักพ่อกันเลยครับผม
พ่อๆกันนะพ่อเนาะ
ครับผม
ครับเอาอาจสิตรงอาจสิโต๊ดใดเด้อครับพี่น้องเบิ่งดีๆครับผม อย่าเผลอครับผม เลขปักหลักชุด110หน่วย ครับ อยู่ในนี่แหละครับพี่น้องเนาะอยู่ในนี่แน่นอนครับผม อย่าเผลอ ก็2 5 6 9 8 5ครับดึงเด่นออกมา สามตัวนี่มักหมดทุกตัวเนาะพ่อเนาะ
ทุกชุดได้ครับทุกตัวได้ครับผม
ครับผม ครับ นี่แหละครับพี่น้องลองเบิง เลขหลักร้อยก็ เอาไปเป็น หลักหน่วยได้เด้อครับผมหลักหน่วยล่างได้ นี่ลองเบิ่งครับผม ก็ถือว่าเขาดีให้กันครับพี่น้องเนาะ เอาพ่อมื้อนี้สิไป อัดเฟียงติพ่อ
ไปขนเปี้ยงครับจ้างเขาอัดไว้แล้วครับผมไปขน้มาที่หาเที่ยวขั้นรถนี่ละ
โอ ครับ
200กว่าก้อน
200กว่าคน เฟียงหน้าตะของมาเล่นมาพ่อ
ไอ้หน้าผู้อื่นครับจ้างเขาอัดก้อนละ14
อ๋อ
บาท
ก้อนละ14 บาท
ครับผม
โอ้เป็นเงินหลายดี ครับ เอาพ่อ นำเชียร์พารวยก็ขอบพระคุณพ่อไพบูลย์เด้อครับผม ครับผมสิรบกวนพ่อส่ำนี้บัดนี้
น้ำ ต่อมาเจ้าหญิงแห้งนะครับเด้อสวัสดีครับ
ครับ เช่นกันพ่อสวัสดีครับ เอาครับพี่น้องครับผม ตำลาวครับพี่น้องเนาะ พ่อไพบูลย์16 ธันวาคม67พี่น้อง FC ที่รอคอยเลข ปักหลักหรือว่าเลขชุด110หน่วยของพ่อมาเลยเด้อครับผม ครับ หลักร้อย1 2 3 6 7 8ครับผม1 2 3 6 7 8เน้นไปที่1กับ7ครับพี่น้องเนาะ หลัก10 1 2 3 6 7 8ได้ชุดเดียวกันตัวเดียวกันครับพี่น้องเนาะหลักร้อยกับหลักสิบ แต่ว่าเน้นบ่คือกันปานไหนครับผม หลักร้อยเน้น1กับ7หลักสิบเน้น2 6 8ครับ หรือว่าเน้นเลขคู่ครับพี่น้องเนาะ หลักหน่วย0 2 4 5 7 9เน้น5กับ9ครับ พอประกบคู่ดึงออกมาให้ สองตัวนี้มีอยู่3ชุดเด้อครับพี่น้องมี2 5 6 9 8 5ครับผม2 5 6 9 8 5ส่วนเลข3ตัวบน6คู่นี่พอมักหมดเด้อครับพี่น้องเนาะลองตีไว้น้ำเพลินจักนิดจักน้อยครับผม1 2 5 1 6 9 1 8 5 7 2 5 7 6 9 7 8 5ครับผม นี่นะครับพี่น้องเนาะเอาถ่ายคลิปนี้นำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมครับพิจารณาเบิ่งเป็นน้ำกันแนวทางตัวเลขครับพี่น้องเนาะตำลาว16 ธันวาคม67สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ